สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ เรื่องราวของอิทธิลาคานธีนั้นถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายกย่องเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าอินเดียในยุคนั้นถือว่าเป็นอินเดียที่ยากจนมากเหลือเกินและในยุคที่เกิดความขัดแย้งแห่งความคิดแล้วยังมีความขัดแย้งกับประเทศข้างบ้านคือจีนซะอีกตรงนั้นถือว่าเป็นการปราบเซียนจริงๆนะครับว่าอิทธิลานั้นสามารถที่จะบริหารประเทศอินเดียในเวลาถึง16 ปีได้อย่างไร เรื่องแรกที่เราเพิ่งเอ่ยกันก็คือเรื่องปฏิวัติเขียวหรือปฏิวัติขาวนั่นก็คือเรื่องของเศรษฐกิจและก็การกินอยู่แต่ที่มีมากไปกว่านั้นก็คือเรื่องของความขัดแย้งสร้างปัญหาให้กับอิทธิลาคานธีอิทธิลาคานธีนั้นถูกลอบสังหารนะครับโดยบอดี้การ์ดซึ่งเป็นชาวซิกเรื่องราวตรงนี้นั้นสะท้อนให้เห็นนะครับว่าประเทศอินเดียมีความรุนแรงเหลือเกิน เพราะว่าหลังจากที่อิทธิลาคานธีเสียชีวิตไปแล้วก็คงจะเห็นนะครับว่าความย่ำแย่ของประเทศอินเดียนั้นมากเหลือเกินเพราะว่าอิทธิลาคานธีนั้นมีลูกชายอีก2คนนะครับคนหนึ่งนั้นชื่อสัญชัยนั้นก็เสียชีวิตจากการที่ตกเครื่องบินตายอันนั้นคงไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองเท่าไหร่อีกคนหนึ่งครับชื่อลาจิฟคานธีนั้นก็ได้ถูกเรียกว่าระเบิดพีชีพตายเพราะว่าลาจิฟคานธีนั้นได้มาเป็น ตัวแทนของอิทธิลาคานธีหรือครอบครัวคานธีในด้านการเมืองลาจิฟคานธีนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีของอินเดียที่อายุน้อยที่สุดเพราะเป็นลูกของอิทธิลาคานธีแต่ความขัดแย้งเช่นเดียวกันเริ่มมาจากมหาตมะคานธีเหมือนกันครับว่าในประเทศอินเดียนั้นถ้าเกิดมีความขัดแย้งแล้วก็มีการทำลายล้างกันมีคนเคยเอ่ยนะครับว่าคนที่นามสกุลคานธีปกครองอินเดียนั้นล้วนแต่มีปัญหาและจะกลายเป็นอาถรรพ์แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับลาจีฟคานธีนั้นมีภรรยาคนหนึ่งนะครับเป็นชาวต่างประเทศเธอเป็นชาวอิตาลีครับชื่อซอนยาคานธีซอนยาคานธีนั้นก็ได้รับการผลักดันแล้วก็ได้รับการสนับสนุนให้ก้าวเข้าสู่วงการการเมืองเป็นหัวหน้าของพรรคคองเกรสในอินเดียที่ปกครองอินเดียมายาวนานเหลือเกินซอนย่านั้นมีความเชื่อและมีความกลัวเรื่องของคำว่าอาถรรพ์นามสกุลคานธีฉะนั้น เธอเลยให้โมมันซิงนั้นเป็นตัวแทนเข้าไปเป็นนายก ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นหัวหน้าพรรคของคองเกรส โมมันซิงนั้นปกครองอินเดียมาใช้เวลาอันยาวนานนะครับ แต่ในขณะเดียวกันโมมันซิงนั้นก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของอินเดียให้รุ่งโรจน์และก็สามารถจะแข่งขันกับจีนได้ครับ นั่นเป็นเรื่องราวของการเมืองที่อยู่ภายใต้การปกครองของนามสกุลคานธี เราจะไปคุยเรื่องการเมืองของอินเดียในคราวต่อไปนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเรา สวัสดีครับ